ชาโค ชาโคครับ ชาโค
ละเนี่ย
โคโค นอนสบายเลยนะลูก ฮะนอนสบายเลยนะครับ ชาโค เอิร์ดเอิร์ด เอิร์ดเอิร์ดชาโคครับ ชาโคครับ
ตายนะ
ชาโค
หมูเนี่ย
ชาโค
แค่กับหมูไทย
ชาโค
เป่า
เอิร์ดเอิร์ด เอิร์ดเอิร์ด
ผมก็อายุยืน
ฮัลโหล ชาโค ชาโคมาหาแม่มา เดี๋ยว นอนสบายไหมอ่ะ
ขอเยอะๆแค่ซื้อหัว
นอนสบายไหมอ่ะ โคโค
อาหารไม่ต้อง
โอ้โห เย็นสบายเลยเนาะ
เหลือพี่ก็มาคลุก
อุดอุดชาโค ชาโค ชาโคครับ
ข้าวอายุแล้วก็
นอนสบายเลยมานอนกับไก่ใช่ไหมลูก อุดอุด โอ้ยหาว อุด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  อุดอุด
ใส่กระถางกระถาง
อุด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  อุดอุดอุด อุดอุด โอ้ย ว้าว
รีบไป
อ้าว
มันรีบกันไป
โคโค โคโค
ไม่เอาไป
โคโค อ่ะอยู่บ้านวันอาทิตย์เล่นกับหมู อดอด อดอด
คุณ